ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับ Hall X Zeed นะครับเกมที่ ทุกคนกำลังชมอยู่นั่นคือ Battlefield 3นะครับ เอ่ม กูยังไม่ทันยังพูดไม่จบเลยตายแล้ว คืออะไร มันคืออะไร หืม หืม มึงอยู่ไหน เออเอ้าอ้า แม่งโคตรโง่อะ โอ้โหเปลี่ยนปืน มันต้องเปลี่ยนปืนแล้วล่ะครับ เราเล่นสายอะไรเนี่ย อ๋อเราไม่ได้เล่น Assault นะไม่ใช่สายถนัดเรา เราเลยยิงใครเขาไม่ได้ อุ้ยอุ้ยข้างบนข้างบนข้างบน sniper เอาไงเอาไง ที่โลครับที่โล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มึงเองมึงนี่เองนี่เอง ข้างหน้าครับข้างหน้าหนึ่งตัว อยู่ไหนวะ ทำเป็นหมอบทำเป็นหมอบ อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะน้อง ยิงดิครับเออไม่มีอะไรใครอยากยิง อะไรอะไรอะไรเออทำมาขึ้นทำมาขึ้น ไม่ได้หรอกครับ กูแค้นครับ อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน มาเลยมามา Come on baby คว้างระเบิดไป ไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มี โอ้โหฝั่งนู้นเต็มฝั่งนู้นเต็ม เยอะเลยฝั่งนู้นเยอะอย่างเยอะ โอ้โหเรา ต้องเจอกับกี่ตัววะเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย แอบครับแอบ แอบตายเลย อยู่ดีกระโดดมาโอ้ ไอ้ GTX มันจะมากเกินไปแล้วนะ GTX คุง ยิงมันดิเออ อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนบ้างอยู่ไหนอยู่ไหน ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ฆ่ามันกูฆ่ามันกูอ้า รอดได้ไง รอดได้ไง เอาไฟส่องหน้าเออ โอ้ ยังดียังดียังช่วยเขาได้ โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะ เฮ้ยทางนู้นสองตัว เฮ้ยเอ้าจะมายิงอย่างงี้วะเอ้า โอ้โหปืนแตกว่ะเปลี่ยนขอยืมปืนหน่อยนะพวกอ้าว หยิบปืนดิพวกอ้าวปืนคล้ายๆกันนี่ว่ะ อ้าวตายแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหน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  มีบ้างมีบ้างไม่มีนะครับ นู่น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  บุ้ม นี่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  เอ้า ไปเลยวิ่งไป เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้ รอดว่ะรอดรอดรอด โอ้ ตายซะงั้น ลูกซอง เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อะไรทำมาเป็นติดซีโฟฮะอะไร วิ่งไปวิ่งไปทางนี้ ทางนี้ทางนี้โอ้โหเอา เรียบร้อยตายห่า เอา วิ่งหลบทางนี้ก่อนหลบทางนู้น โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย อย่างเยอะอย่างเยอะ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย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 เออ เรียบร้อย
Get your meds.
ข้างบนไม่มี sniper นะ ไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีก็ไป หลบหลบดิยิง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 เออ assist ครับได้ assist ยิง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 ปาระเบิดไป เออปาระเบิดไปแล้ว ไม่มีไม่มี มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ เราต้องไปช่วย ไปทางนี้ดีกว่า เรามันโดดเดี่ยว อะไรอ่ะฮะ มันอยู่ทางไหนมันอยู่ทางไหน ไม่มีไม่มี โอ้โหแอบแอบ แอบครับแอบ สีโฟครับ สีโฟ
C4 คืออะไรเหรอ คืออะไร
อุ้ย อุ้ยโอ้ snipe snipe มันจะมากไปแล้ว เฮ้ยข้างหน้า เอ้า ตายตายโอ้โหอย่างเยอะ โอ้ยิงพวกเดียวกันเอง อย่างเยอะอย่างเยอะ ข้างหน้านี้น่าจะหนึ่งตัว นี่ไงหนึ่งตัวทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ตายแล้ววะไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรอดกูก็อ้าว <laughs> โอ้ my god กูไม่รอดครับ โอ้ my god เอาดีเอาดี วิ่งขึ้นมาทางนี้วิ่งขึ้นมาทางนี้ ไม่มีไม่มี ข้างบน เอาดิเออ ทำอะไรทำอะไรสองตัวครับสองตัวแล้ว ไม่มีไม่มี โอ้โหข้างบนนี้น่าจะ snipe ครับ snipe หนึ่งครับ snipe snipe นี่ตาย เรียบร้อยครับ ข้างบนนี้เคลียร์ยัง รู้สึกจะยังไม่เคลียร์ ยังไม่เคลียร์นะ เฮ้ยรู้อ้าว อยู่ข้างไหนบ้างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงโดนยิงหลบหลบ โอ้ข้างๆครับข้างๆ ข้างๆเยอะข้างๆเยอะ หลบเข้ามาหลบ ด้านหน้าครับด้านหน้า ด้านหน้าด้านหน้าโอ้โหโอ้โหเต็มอย่างเยอะอย่างเยอะ อ้ว ไม่ทันครับ เรื่องมันเศร้าครับ ที่มันไม่ทัน อุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วอ้าวว้ายตาย เอาดีวิ่งไปเลยพวก ฆ่ามันฆ่ามันเออ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอีกหนึ่งตัว ยิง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  snipe เหรอ snipe เหรออ้า กูตายได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะ อะไรอะไร ช่วยเพื่อนเอ้าช่วยไม่ทันแล้ว เราจะมาทางนี้กันนะครับ ไปเช็คด้านบนว่าข้างบนมีมันหรือเปล่า โอ้โหข้างหลังครับข้างหลัง ไม่ชงไม่เช็คแม่งอะ อุ้ย โดน snipe อีกแล้ว มึงตายแน่นอนคราวนี้มึงไม่รอดแล้วล่ะ
Get your med kit.
แท็กให้พี่หน่อยแท็กให้พี่หน่อยแท็กให้พี่หน่อยเออกูรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เอาละ นู่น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  อุ้ยไอ้ห่าไม่ทัน ยิงไม่ได้เออเรียบร้อย เมื่อกี้หลบไม่ทันโอ้โห อุ้ยข้างหลัง ข้างหลัง เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้โหค่าเราน้อยกว่าไปเริ่มชิวๆขึ้นมา มันอยู่ไหน หามุมดีๆแบบพวก แกไม่ได้ไปหามุมดีๆแล้วล่ะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนไม่มีไม่มี เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีอีกตัว ตายเรียบร้อยตายคู่ ตาย ลูกสองกู เอามึงเอาอีกแล้วเหรอฮะ มึงเอาอีกแล้วใช่ไหม ใช่ไหม กูมาแก้แค้นแล้วอ้าว กูจะมาแก้แค้นมึง เอ้ย มึงสมควรตาย หลบก่อนหลบก่อน โอ้โหเป็นการระเบิดที่ยิ่งใหญ่มาก ตายครับตาย ยิงดิยิงเข้าไปโอ้โหยิงไม่ทัน โอ้โห เศร้าวะเศร้า เอาไงดีเอาไง ทางนู้นไปทางเราไปทางนี้ดิจะรอดไหมเฮ้ย snipe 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 ว่ะ snipe ว่ะ snipe snipe อยู่ฝั่งนู้น ขึ้นมาทางนี้ดีกว่า เอ้าเป็นไรวะ เอ้า เอานี่มันคืออะไรเนี่ยเออไม่ตายอีกฮะ เอ้า นุ่นตายครับ เอ้ากระสุนหมด ทำไมกูโง่อีกแล้ว เอ้า มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อได้แล้วได้แล้ว เกิดเหตุขัดข้องบางอย่างนะครับ ไม่เป็นไรเราแก้ไขได้เรียบร้อยแล้ว อุ๊ยเดินโง่ เอ้รอดแล้วโว้ย ลุกดิลุกดิอยู่ทำไมอ่ะอยู่ทำไม เออ กูไปตั้งอะไรเนี่ยฮะ ตั้งให้มันยิงทีละนัดเหรอ ไม่ก็ ต้องเปลี่ยนปืนแล้วล่ะ
Here are your meds.
ว้าเอานี่ดีกว่า SMG นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนวะ อ้าว ไป นึกว่าเป็นกระสุนไอ้นึกว่าเป็นยา คว้างระเบิดไปดิไปคว้างไป เราขึ้นทางนี้ดีกว่าเราขึ้นทางนี้ แล้วเราก็จะยิงอัดหน้ามัน อุ้ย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  ฝันไปแล้วฝันไปแล้วฝันไปแล้วว้า เปลี่ยนปืนครับเปลี่ยนปืน ปืนนี้แหละปืนที่ใช่ เอ้า โธ่เอ๋ยขึ้นดิครับ ไป ไปเลยพวกไปไปไป อยู่ไหมอยู่ไหม ขโมยเคลียร์หมดแล้ว ตรงนู้นก็ไม่น่าจะมี sniper
Yeah, I've got an enemy soldier.
ยิงดิยิงมันยิงมันยิงมันโอ้โหแม่งรอดแม่งรอด เอาตัวนี้ดีกว่าลูกซอง จำเสียงลูกซองได้จำเสียงลูกซองได้แล้วมันอยู่ไหนล่ะ เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ อ้าว งงแป๊บ ถอยไปถอยไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิงยิงโอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดมากเลยครับ อ้าวหายไปไหนวะ โอ้ย โอ้โหโอ้โหหนีหลบหลบ
Here's your med kit.
โอ้โหโอ้โห โอ้โหอ้าว วิ่งผ่านไปได้ไงวิ่งผ่านไปได้ไงวิ่งผ่านไปได้ไง วิ่งผ่าน โอ้โห ต้องไปแก้แค้นครับ แม่ง ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ต้องไปแก้แค้น เนี่ยแหละเป้าหมายเหยื่อของเราหันหลังให้อยู่ครับ เราต้องตุ๋ยครับ ต้องตุ๋ยต้องตุ๋ย เออเนี่ยแก้ไขเรียบร้อยโอ้โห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 เรียบร้อย3ตัวครับ
Meds over here.
ดับสนิท ไปแล้วไปแล้ว นู่นข้างหน้าข้างหน้า ไปทางนี้ดีกว่า เพื่อเจอของเด็ด นี่ไงเด็ดจริงๆเด็ดจริงๆ เฮ้ยไปทางนี้มาไปทางนี้ อะไรมาทำเป็นกระโดดคิดว่าจะหล่อคิดว่าจะเท่เหรอ
Here's your first aid.
เอาจริงแล้วนะ อุ้ย ผมเอาจริงแล้วนะครับ นะครับ ข้างบนข้างบน เฮ้ยมึงทำเพื่อนกูทำเพื่อนกูทำเพื่อนกู
Enemy soldier spotted. Over.
ตายซะ บุ้มแม่งไม่วะ โอ้ยโดนลูกซองเจ้าเก่าคนเดิมอีกแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ นี่ชุบชีวิตขึ้นมา นายจะต้องรอด
Yeah, I spotted an enemy soldier.
ตาย ตายเออตายซะตายซะ
Over.
ไอเด็กเวร จะวิ่งไปไหนอด อดแล้วล่ะพวก โอ้มีศพทหารอยู่ครับ ตรงนู้นใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ตอนนี้ค่าละ6-6เท่ากันแล้ว อะไรมายิงเพื่อนกูทำไม เอาชุบชีวิตดิเอาปล่อยแม่ง เอาเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กูขอล้านะขอล้านะอ้ากูอดได้ เหมาอดว่ะ โอ้โหอดอีกแล้ว เอ้า ไล่ดิไล่ดิ เอ้ยชิบหาย โธ่ เอาระเบิดกูไปกินบ้างไป โอ้มึงฆ่าเพื่อนกู ฆ่าเพื่อนกู นี่ตายซะตายซะ ตายตายตาย จะแก้แค้นเว้ย แก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น กูโดนแก้แค้น อ้าวเกิดตรงนี้โว้ย ได้เวลาชำระแค้นแล้ว มึงนี่เอง ไม่รอดหรอกครับไม่รอดไม่มีทางรอด จัดไป วัยรุ่น ถ้ามาส่งเสียงดังคิดว่าจะรอดเหรอมาส่งเสียงดังแถวนี้คิดว่าจะรอดเหรอ มีไหมมีไหมไม่มีแล้วแถวนี้ โดดเข้าไปเอ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้โห ฝันไปเถอะอีหนูโอ้โหโอ้โหโอ้โห ฝันไปฝันไป ใครจะโง่เดินตรงๆล่ะครับ ใครจะโง่เดินตรงๆล่ะครับ หาอะไรหาพี่เหรอหาพี่เหรอ อ้าวกูระเบิดใส่อะไรบ้างวะเนี่ย มึงใช่ไหมที่ส่องกูเมื่อกี้ งั้นก็ตายไปทั้งคู่ซะ
Hey, hostile vehicle spotted.
โอ้โหโอ้ โหโอ้โหขอสักตัวเถอะขอสักตัวโอ้โหลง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 
Medkit here.
เอาดิ ขึ้นมาสู้ต่อเลยเนี่ยเรียบร้อย โอ้ย ยิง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 โอ้ยกูรอด โอ้โห รอดได้ไงอ่ะ
Pick up your meds.
ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดครับ เสือกรอด ได้ยินเสียงปืน ข้างหน้านี้ ต้องไปช่วยเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว ไอ้ข้างหน้าข้างหน้า อ้าวหายไปไหนวะ อะไรอะไร ตายตายไปตายไป อย่ามาทำซ่าแถวนี้นะน้อง อย่าทำซ่าอย่ามาทำซ่า กูไม่ได้ฆ่า ซึ่งกูเศร้าแป๊บเอา เรียบร้อย ยิงดิโอ้โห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  กูตายสักทีไอ้สัตว์ <laughs> ได้แอสซิสครับ โอ้โหมันกระโดดไปอย่างพริ้ว อะไรเพิ่งโผล่มาอะไรเอ้า กูโดนใครฆ่าเนี่ย อ่านชื่อไม่ทัน แต่ขอแก้แค้นแป๊บ อยู่ตรงแถวนี้แน่นอน แถวนี้แน่นอน บอกจงออกมา แถวนี้แหละแถวนี้แหละ อยู่ไหนวะ ต้องตายแล้ว เอาข้างบนก็เอ้ยเอ้ย ข้างหลังข้างหลัง ฆ่ากูฆ่ากู รอดรอดครับ อ้าวอ้าว ไปครับไป รอดรอดโอ้โห โอ้โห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  ไปครับไปเพนเพน
Come and get your med kit.
โอ้ย What the fuck จะได้อยู่แล้วอะไรวะ เมื่อกี้นี้จะได้อยู่แล้ว โอ้โหข้างหน้าอย่างเยอะ ยิงสู้ดิวะ ลุกขึ้นมาพวกกำลังสำคัญของเรา ไปไปเอ้าคุณโดนอะไรอีกแล้ว โอ้ โดนอะไรก็ไม่รู้
Enemy sniper spotted, over.
ยิงดิเอ้า ไอ้เหี้ย กูโดนกี่รอบแล้ววะ มึงนี่เองมึงนี่เอง ไม่ใช่ถ้าผิดตัว ตายตายตายไปตายไป เออรอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว ตายดิตาย โอ้โห ขอสักตัวรอๆอีกสักอีกห้าตัวนี้ขอรอรอ ขอรอรอ ขอรอรอนะ อ้าว ชนะอีกแล้วนะครับ หล่อจริงๆขอไอ้ค่าแป๊บ ก็สวัสดีนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ